ฝันว่าชักลาก เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับ ในช่วงนี้อาจจะมีความเคลื่อนไหวช้าๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวบางอย่างเข้ามาทำให้ท่านต้องตัดสินใจเลือกทางเลือกนะครับ จะไปซ้ายหรือไปขวามีความลังเลใจไม่มั่นใจที่จะเลือกทางไหนดีครับในเรื่องการงานก็เหมาะกับงานที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร การทำธุรกิจออนไลน์นะครับ ขายเครื่องมือสื่อสาร อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ในคนที่ทำงานประจำก็ระมัดระวังเรื่องจุกจิกในงานนะครับ หากคนที่ยังว่างงานอยู่ก็มีโอกาสนะครับ ที่จะได้รับการถูกเรียกไปสัมภาษณ์นะครับ การเงินในช่วงนี้ก็อาจจะพอมีเข้ามาบ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มากมายนัก ก็พอใช้ไปได้นะครับความรักนะครับ ก็ระวังอาจจะทะเลาะกันนะครับ ในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ปัญหาจุกจิกจู้จี้กวนใจ ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่ได้ไพ่แบบนี้นะครับ ในระยะนี้เรื่องต่างๆอาจไม่เป็นไปตามที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะครับ หรือว่าอาจจะเกิดความไม่แน่นอน เกิดความล่าช้าเกิดขึ้นนะครับ หากคาดหวังอะไรไว้นะครับ ก็อย่าเพิ่งทุ่มเทใจไปเต็มร้อยนะครับ ว่าจะได้แน่ๆนะครับ เพราะว่า ตัวนี้นะครับบ่งถึงว่าจะเกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะครับ โดยที่ท่านไม่รู้ตัวมาก่อนนะครับ อย่างไรก็ตามก็อย่าไปยึดไปติด อย่าคาดหวังในสิ่งต่างๆ มากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าหากผิดหวังท่านอาจจะรู้สึกย่ำแย่มากนะครับ ในระยะนี้นะครับควรระวังในเรื่องของการตัดสินใจของตนท่านเองให้มากเป็นพิเศษครับ เพราะว่ามีแนวโน้มว่าท่านจะตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์มากกว่าจะพิจารณาตามความเป็นจริงนะครับ หากรีบร้อนทำอะไรในช่วงนี้นะครับ อาจพบกับความผิดหวังได้ ให้ไปที่สามนะครับ ท่านก็จะมีความคิดนะครับ จะวางแผนอนาคตของท่านในระยะยาวนะครับ ก็ท่านนะได้สามารถที่จะ ลำดับความสำคัญนะครับต่างๆนะพยายามที่จะ ทำเป้าหมายให้เราสำเร็จนะครับ โดยการใช้ความพยายามนะครับ และความ ทุ่มเทนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆที่เราได้ดำเนินการมานะครับอย่างยาวนานก็มีโอกาสที่จะเห็นผลนะครับในเรื่องงานก็สามารถที่จะทำงานได้นะครับอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็ได้รับการยอมรับในวงการที่ท่านทำอยู่บางคนก็อาจจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับก็ตรงนี้ก็เจ้านายก็จะเริ่มเห็นความสำคัญของท่านมากขึ้นนะครับ ส่วนคนที่ทำงานนะครับด้านกิจการส่วนตัวตรงนี้ก็ พยายามนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับในการทบทวนสิ่งต่างๆแต่ว่างานนี้เมื่อทำระยะยาวนะครับมีโอกาสที่จะสำเร็จสูงในช่วงนี้อาจจะเห็นผลยังไม่ชัดนะครับขอให้ท่านนะครับพยายามนะครับมีความมุ่งมั่นมีความพยายามต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะพบความสำเร็จได้ในที่สุด ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับท่านจะรู้สึกว่าชีวิตมีความมั่นคงมากกว่าในอดีตนะครับจะเริ่มมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือหมายถึงการขยับขยายซื้อบ้านซื้อรถใหม่ซื้อที่ดินหรือการลงทุนในส่วนอสังหาริมทรัพย์นี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของการงานก็จะมีโอกาสในเรื่องของความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะครับมีคนสนับสนุนในเรื่องของการงานมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากการทำงานนะครับบางท่านก็จะรับเงินโบนัสนะครับหรือเงินส่วนแบ่งมรดกนะครับช่วงนี้นะครับดวงการเงินของท่านก็จะฟื้นตัวจะ ดีเป็นพิเศษนะครับความรักนะครับก็อาจจะได้คบกับคนที่มีฐานะนะครับการเงินที่มั่นคงนะครับ ก็มีการมองอนาคตร่วมกันอีกด้วย หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขสอง หมายเลขสิบแปด หมายเลขหก หมายเลขสิบ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขสอง หมายเลขหก หมายเลขสิบ หมายเลขสิบแปด